ก็เป็นอุปกรณ์ไมโครโฟนนะครับที่มีอยู่ในบ้านณขณะ Work from home
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย ก็ตอนนี้หามาได้เกือบครบทุกตัวนะครับผมก็เป็นการ บันทึกการพูดคุยสบายๆนะครับ ตอนนี้ผมเริ่มใช้โปรแกรมบันทึกก็คือตัว
Off สองหก
นี่ครับอ่า โอบี
Desktop
เอส Studio นะครับ โดยผมก็มี Audio Input ตั้งไว้เป็น Default Device นะครับผมอ่าเรามาเริ่มกันก่อนเลยดีกว่าว่า วิธีการที่เราจะเช็คเรื่องอุปกรณ์ Playback Device หรือจะเป็นอุปกรณ์นะครับ Recording Device ก็อุปกรณ์เล่นอ่าแล้วก็อุปกรณ์บันทึกเนี่ยเราจะเช็คยังไงว่าตัวไหนคืออ่าตัวที่ใช้งานปัจจุบัน และจะเปลี่ยนตัวอื่นให้เป็นปัจจุบันทำอย่างไรกันนะครับผม ตัวที่ณขณะนี้ใช้อยู่เป็น Samson Go Mic นะครับผมก็เป็นไมค์คอนเดนเซอร์ชนิดหนึ่งอ่าซึ่งตอนนี้ก็รับในรูปแบบของ cardioid นะครับก็คือรับด้านหน้าอ่าหน้าตรงอย่างเดียว ตัวนี้มี สาม โหมดนะครับก็มีโหมด cardioid โหมด bidirect ก็คือหน้าหลังอ่าไว้สัมภาษณ์ แล้วอีกโหมดหนึ่งก็เป็นโหมดตัด noise ซึ่งใช้ผมใช้โหมดอ่าเขาเรียกว่าไม่ได้ตัด noise นะเป็นโหมด cardioid หน้าตรงอย่างเดียว โอเค วิธีการที่เราจะเข้าไป เซตค่าของ playback ก็คือตัวเล่นนะครับ แล้วก็เซตค่าของ record ก็คือตัวบันทึกนะครับ ก็ถ้าไปตัวที่ง่ายก็กดคำสั่ง Windows ค้างไว้แล้วกดตัว B boy ไปที่
User Promoted Notification Area to off สจุ
ไปอ่า notification area นะครับผม หลังจากนั้นอ่าเลื่อนลูกศรซ้ายขวาไปหา speaker แต่ว่าแต่ละเครื่องอาจจะตั้งชื่อเปลี่ยนก็ได้ เพราะจริงๆ ตัวนี้เปลี่ยนชื่อได้นะครับอ่าก็ให้กดลูกศรขวาลูกศรซ้ายไปแล้วกัน จนเจอ เขาบอกว่า speaker หรือจะเป็นตัวต่างๆของท่านนะครับผมต้องบอกว่านี่เป็นบรรยากาศจริงในบ้านอาจจะมีเสียงอื่นๆเข้าไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมอ่าก็เราต้องบอกว่าทำงานได้ทุกเวลาเลยนะครับผมอ่ะโอเค ผมไปโดยการผมกดตัว S เลยผมรู้ของผมเป็น speaker แต่เพื่อนๆลูกลูกศรขวาไป
Speaker colon สิบสองเปอร์เซ็นต์ button
อ่าให้คุณเจอนะครับ บางครั้งก็อาจจะเป็นชื่อไมโครโฟนของคุณนะครับผมตามด้วยเปอร์เซ็นต์ก็คือความดังของเสียงเนี่ยผมตั้งไว้ สิบสองเปอร์เซ็นต์เองเบามากเลยนะครับอ่ะหลังจากนั้นให้กดปุ่มแอปพลิเคชันครับ เมื่อเจอแล้วตัวอุปกรณ์ sound card ของคุณกดแอปพลิเคชัน หรือ
Context menu
หรือ Shift เอฟ สิบ นะครับ Context Menu ขึ้นมาแล้วให้กดลูกศรลงไปหาคำว่า Sound
Open Sound Open Volume Mix Spatial Sound S
Sound S อ่าหรือจริงๆ เมื่อกี้เรากดตัว S สิงคโปร์ทีเดียวก็ได้ก็จะเข้าไปทันทีนะครับผมก็เข้าไปตั้งค่า Sound นั่นเอง Enter ได้เลยครับผม
Unknown Sound Dialog Sound Property Page Sound P B Set of Sound Apply to B
เราจะอยู่ที่ Sound Theme นะครับ เราก็ลูกศรซ้ายได้ไหม
No Sound
อ่าโอ้ขออภัยขออภัย
Windows Default
อย่าไปอย่าไปลูกศรซ้ายขวานะ เพราะจริงๆ เราอยู่ที่เลือก Sound Theme อยู่นะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไป No Sound ไม่มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กของ Sound ใน Windows เลยนะครับผมก็เลื่อนลูกศรขวาคืนมาที่อ่า
No Windows Default
Windows Windows Default นะครับ หลังจากนั้นอ่าผมกด Control Tab ดีกว่า Control ค้างไว้แล้ว Tab ไปหา Playback ครับ
Communication Prop Playback Property Page Select Playback Device B O
นี่ครับ Playback Property Page นะครับ คราวนี้เราก็สำรวจ Playback ของเรานะครับผมว่ามีอะไรบ้าง
Digital Output
นะครับ มี Digital Output
Digital Output Semicolon and High Definition Audio Device Semicolon Not Plug in หนึ่ง
อ่า อ่า not plug in อยู่นะครับ ตัวนี้ก็คือไม่ได้เสียบอยู่ลูกศรลงครับ
Speaker Semicolon Realtek High Definition Audio Semicolon Default Device สอง of สาม
อ่า ตัวที่สองของผมก็คือจะเป็นตัว Realtek ตัวนี้นะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่ง
Speaker Semicolon Samson Go Mic Semicolon Ready สาม of สาม
อ่า ตัวนี้ก็คือเป็น Samson Go Mic ก็ตัวนี้จะทำตัวเป็นในส่วนของตัว <laughs> เขาเรียกว่าคล้ายๆ Audio Interface ในตัวด้วยเนาะก็คือตัวเขาเองก็จะมีรูหูฟังที่สามารถเสียบมอนิเตอร์ได้ ซึ่งผมเองเอ่อไม่อยากให้ทำเขาทำตัวเขาเป็น sound card นะครับ ผมอยากให้เขาเป็นไมค์อย่างเดียว ผมก็เลยอยู่ใช้ตัว
Speaker Semicolon Realtek High Definition Audio Semicolon Default Device สอง of สาม
อ่าเนี่ยครับ Playback ก็คือใช้ sound card ของตัวเครื่องโน้ตบุ๊กนะครับ ผมใช้ตัวโน้ตบุ๊กอยู่นะครับ เป็นตัว speaker แทน เสียงของอ่า YouTube เสียงของ Sound System เสียงของตาทิพย์ก็จะไปออกที่ sound card ของตัวโน้ตบุ๊กอ่าก็ไม่ได้มาออกที่ Samson Go Mic แต่ว่าตัวตัวถ้าคุณอยากจะให้มาเสียงมาออกที่ Samson Go Mic ก็แค่เลื่อนลูกศรมาอ่าที่
Speaker Speaker Semicolon Samson Go Mic Semicolon Ready สาม
อ่า นี่ครับ
of สาม
ถ้าคุณอยากให้ตัวนี้เสียงมาออกที่ sound card ตัวไหนก็แค่กดแอปพลิเคชัน
Context menu
ที่ sound ที่ sound card ตัวนั้นนะครับ Context menu ขึ้นมาเลื่อนลูกศรไปที่
Configure Speaker
ลูกศรลงอีก
S P
ลูกศรลงอีก
Disable Set as default device D
อ่า set as default device เนี่ยพอกด enter ไปปุ๊บคราวนี้คุณก็ต้องย้ายหูฟังหรือย้ายลำโพงมาที่ sound card ตัวที่คุณต่ออยู่นะครับ เพราะว่าตัวไมโครโฟนคอนเดนเซอร์ตัวที่ผมใช้อยู่เนี่ยเป็น ยู เอส บี ไมค์ที่เป็นทั้ง sound card ในตัวด้วยหรือ audio interface ด้วยนะเขาเรียกอย่างนั้นหรือเปล่าก็เป็นเหมือน sound card ในตัวแล้วกันอ่ะผมผมขอ อนุญาตนะครับ
Sound Dialog
ผมขอให้อยู่ที่ Realtek เหมือนเดิมนะครับผม โอเค ผมจะ Control Tab ไป หนึ่ง ครั้งนะครับผมอ่ะปึ๊บ
Recording Property Page Select Recording Device B O
เนี่ยครับ Recording Property ก็คืออุปกรณ์ที่เราใช้บันทึกนะครับ เราก็สามารถจะเลือกได้เนี่ยเลือกลูกศรลงครับ
Microphone Array Semicolon Realtek High Definition Audio Semicolon Ready หนึ่ง of
อ่า นี่ Microphone Array นี่คือเป็นของตัวเครื่องโน้ตบุ๊กเลย Ready อยู่ก็ไม่ได้ตั้งเป็นตัวตัวตัวที่ผมใช้อยู่นะ ลูกศรลงครับ
Stereo Mix Semicolon Realtek High Definition Audio Semicolon Disabled สอง of สาม
อ่า หลายคนบอกว่า เอ้ยผมอยากจะอัด stereo mix เนี่ยทำไม มันเข้ามาแล้วมัน dis disable หรือ disable นะครับ disable ก็คือปิดไว้ไม่ให้ใช้งาน ถ้าคุณอยากที่จะใช้งาน ก็เหมือนบางทีอยากจะบันทึกเสียงในเขาเรียก background ใน Windows นะ หรือในคุณเปิดเบราว์เซอร์อะไร ก็กดปุ่ม Application ที่ Stereo Mix
Context menu
แล้วกดลูกศรลงมา
Enable E
อ่า จะมีคำว่า enable กด enter เลยครับผมก็จะเป็นการ enable Stereo Mix แล้วถ้าคุณอยากที่จะใช้ตัวนั้นเป็น default ก็กด application อีกทีแล้วเลือก set as default นะครับผมสำหรับตัว recording อ่าเราต้องแยกระหว่าง playback กับ recording นะครับ playback ก็คือตัวเล่นเสียงออกทางไหน ส่วน recording ก็คือการบันทึกเนี่ยเอาเสียงเข้าทางไหนอ่าก็คือเป็น input ส่วนอ่านะครับผมอ่ะโอเคผมผมไม่เปิด
Sound dialog Default
stereo mix นะครับผมอ่ะลูกศรลงครับ
Microphone semicolon Samson Go Mic semicolon default device สาม of สาม
อ่าตัวนี้คือไมโครโฟน Samson Go Mic ผมเป็น default device อยู่แล้ว ถ้าเราต้องการที่จะตั้งค่าเรื่องของ gain เสียงเรื่องของ volume เสียงให้ไมค์บันทึก input เข้าไปมากน้อยแค่ไหน ก็กดแอปพลิเคชันตรงนี้หรือแท็บไปที่คำว่า property ก็ได้อ่ะผมกดปุ่มแอปพลิเคชันตรงนี้
Context menu
แล้วเลื่อนลูกศรขึ้น
Properties P
อ่า property ครับ enter เข้าไป
Microphone Properties Dialog Edit Selected Microphone
นะครับ แล้วอ่าคุณจะอยู่ที่แท็บ general นะครับ ให้กด control tab ไป
Property page you can listen to portable
อ่านี่เป็น listen ก็คือเราอยากที่จะ monitor เสียงขณะที่เราพูดไปด้วยนะครับ ให้เสียงย้อนกลับมาในหูเรา ก็เช็คตรงนี้แล้วก็เลือกว่าจะให้ออก sound card ตัวไหนได้ แต่ผมอันนี้ผมยังไม่พาตั้งนะ control tab ไป
Dialog หนึ่งร้อย Microphone grouping Microphone
อ่าเราอยู่ ที่
Tab Control Level Tab
level tab นะครับ เราก็จะมี
Dialog หนึ่งร้อย Microphone grouping Microphone Slider หนึ่งร้อย
โอ้ โห ไมโครโฟน หนึ่งร้อย เต็มเลยเหรอเนี่ย ก็ถือว่าสูงอยู่นะ ถ้าอยากจะลดก็เลื่อนลูกศรลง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 
เก้าสิบเก้าสิบเก้าสิบเก้าเก้าสิบเก้าสิบสี่เก้าสิบสามเก้าสิบสองเก้าสิบเอ็ดเก้าสิบ
อ่าผมว่าเก้าสิบก็พอนะ อ่า หรือเต็มร้อยไว้ก่อน เพราะอัดมาตั้งแต่ต้นก็ร้อยนะครับผม
ศูนย์หนึ่งร้อย
อ่า ก็กดลูกศรขึ้นลง Home End ได้นะครับ แล้วคราวนี้แท็บไปครับ
Mute checkbox not check alt plus M
อ่าระวังตรงนี้ด้วย ถ้า mute ไว้ไมโครโฟนอัดไม่ได้นะครับผม ถ้าคุณเช็คไว้ แท็บไปครับ
OK button
อ่า บางคนจะมีเรื่อง boost ด้วย ก็คือบาง sound card บางตัวสามารถที่จะ boost boost หมายถึงว่าเพิ่ม gain เสียง สาม สาม หก หก หนึ่งร้อย ให้เสียงดังขึ้น อ่ะผม escape ไปนะครับ อันนี้ก็ในเบื้องต้นคุณก็สามารถที่จะมาปรับระดับความดังไมค์ได้สูงสุดคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับ sound card ตัวนี้ แต่ว่าบางเครื่อง boost ได้อีกเป็นสาม gain ขึ้นไป สาม สามเปอร์เซ็นต์ หก หกเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เสียงอาจจะแตกได้ ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้ผมอัดไปผมไม่ได้ยินเสียงตัวเอง ผมไม่ได้มอนิเตอร์เลย เสียงจะเป็นยังไงคุณก็จะได้ยินสดๆจากการบันทึกใน โอ บี เอส ของผมนะครับ อ่ะโอเค
Sound
ประมาณนี้อ่าเรื่องของ playback เหมือนกันก็เข้าไปเช็คใน property ได้เหมือนกันนะครับ ยังมีเรื่องของ enhancement spatial sound หรือจะเป็นตัว เอ่ออะไรนะ Dolby Atmos อะไรเงี้ยแต่ละเครื่องอาจจะตั้งได้นะครับผม โอเค อันนี้นะครับเป็นเสียงของตัว Samson Go Mic Mic Condenser ที่หลังๆมาผมก็ใช้ตัวเนี้ยเป็นตัวหลักเลย ก็มีอายุอานามก็ประมาณ หก ปี เจ็ด ปีแล้ว แต่ผมเพิ่งหยิบออกมาใช้ช่วงปี สอง ปีหลังเนี่ยครับคุณภาพ สื่อต่างๆก็เริ่มดีขึ้น เพราะผมผมเองต้องบอกว่าเมื่อก่อนผมไม่ค่อยที่จะ ใส่ใจกับคุณภาพเสียงมากนัก แต่ตอนหลังๆมาก็เริ่มที่จะใส่ใจก็ได้ทดทดลองไมค์ที่ในบ้านหลายๆตัวที่มี เดี๋ยวผมขออนุญาตที่ผมจะถอดไมโครโฟนตัวนี้ออกนะครับ แล้วจะเป็นเสียงจากในส่วนของตัว ไมไมโครโฟน array ของเจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะถอดแล้วนะครับ เสียงอาจจะเปลี่ยนไปนะครับ ก็เป็นเสียงจากไมโครโฟน array นะครับผมที่มาจากตัวเครื่องจริงๆเลยของโน้ตบุ๊กนะครับผม เรา ผมคง <laughs> บอกไม่ได้ว่าเสียงเป็นยังไงนะครับ เพราะว่า เพื่อนเพื่อนเพื่อนเองก็คงจะได้ฟังจากในตัวสื่อนี้แล้ว ผมยังไม่ได้มีการปรับ volume ปรับ gain ใดๆ ซึ่งจริงๆ สามารถปรับ volume ปรับ gain ของตัวไมโครโฟนได้นะครับ ให้เพิ่มดังลดดังเบากว่านี้นะครับผมอ่ะโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตที่จะเสียบ Samson Go Mic กลับมานะครับผมอ่ะเดี๋ยวนะครับปึ๊บอ่ะ ฟึบอ่ะ ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะ ฟ้ากลับมาหรือยังครับผมสำหรับ Samson Go Mic อันนี้เขาบอกว่าวิธีการเช็คก็ให้ ขูด <laughs> เขาเรียกว่าถูถูตืดตืดอย่างเงี้ยครับเสียว่าเสียงเข้าหรือไม่นะครับที่ตัวไมค์นะครับ แต่ก็ระมัดระวังด้วยเพราะอุปกรณ์เหล่านี้มันก็มีพวกไดอะแฟมหรืออะไรอ่าเดี๋ยวผมจะไปลองตัวต่อไปนะครับ กับไมค์ Boya ซึ่งเป็น lavalier mic ซึ่งเขาบอกใช้กับ สมาร์ทโฟนนะครับผมใช้กับสมาร์ทโฟนซึ่งเป็น สาม ขีด แต่ว่าเดี๋ยวนี้พอโน้ตบุ๊กในปัจจุบันเนี่ยปัญหาอย่างหนึ่งเลยคือมี รูแจ็ค สามจุดห้า อยู่รูเดียวอ่าเดี๋ยวผมตอนนี้ผมหนีบปกเสื้อก่อนนะ อ่าตัว Boya เนี่ยมันจะมีสวิตช์ เพื่อปล่อยไฟเพื่อไปเลี้ยง เพราะว่าตัวอย่างตัว Samson Go Mic เนี่ยอ่าเขาต่อไฟ ห้า โวลต์เข้ากับคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับผมดังนั้นก็กินไฟจากตัวโน้ตบุ๊กแล้ว แต่ว่าเจ้า Boya เนี่ยเขาจะมีฐาน แอล อาร์ สี่สิบสี่ ให้ใส่ตัวเนี้ยปุ๊บเดี๋ยวผมอ่าก็มีสวิตช์ให้เปิดอ่าจ่ายจ่ายแรงดันไฟไปหน่อยนิดนึงนะครับผม แล้วก็คราวนี้ผมก็หาอุปกรณ์เสริมอีกตัวหนึ่งมาก็คือ อ่าเป็นอุปกรณ์ที่ผมได้จากตัว Audio Technica นะครับ จริงๆก็มี แบรนด์อื่นๆที่ขายกันร้อยหนึ่งบวกลบเนี่ยครับก็เป็นสายแบบตัว Y นะครับ ก็คือ อ่าเป็นแบบ แจ็คสามขีดเสียบเข้ากับตัวโน้ตบุ๊ก สามจุดห้า มิลนะช่อง สามจุดห้า มิลของโน้ตบุ๊กและออกมาเป็นสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งก็เป็น สามจุดห้า คือเอาไว้เสียบไมโครโฟน อีกฝั่งหนึ่งเอาไว้เสียบหูฟังนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตที่จะดึง เอ่อแจ็ค สามจุดห้า ออกมาอ่า
New notification from Realtek H D Audio Manager Information You just unplug a device from the audio jack จุด
เดี๋ยวนะครับ สายค่อนข้าง เยอะ อุ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะครับ
Window
อ่าต้องขออนุญาตมันอาจจะมีสายค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดึง ตอนนี้ผมดึงหูฟังที่เสียบกับอ่าตัวโน้ตบุ๊กมาเสียบกับเจ้าสายตัว Y เนี่ยเรียบร้อยแล้ว แล้วผมก็จะเสียบเจ้าสายตัว Y เนี่ยเข้ากับในส่วนของตัวโน้ตบุ๊กแล้วก็ขออนุญาตดึงนี่ก่อน
Desktop
ดึงตัว Samson Go Mic ออกก่อนนะครับ จะเงียบแป๊บหนึ่ง
New notification from Realtek H D Audio Manager Information You just plug a device into the audio jack จุด Window
ครับผม นะ เขาก็จะมีการแจ้งเตือนมานะครับว่าตอนนี้ผมมีการดึงอ่ามีการเสียบอุปกรณ์ตัว Realtek เข้ามาตอนตอนนี้อ่าผมไปพูดอยู่กับ Samson อ่ะตอนนี้เสียงก็มาอยู่กับ Boya บี วาย เอ็ม หนึ่ง ซึ่งเป็นไมค์แบบ ลาวาเลียนะครับ ก็คือเป็นไมค์แบบมีสาย ตัวนี้สายยาว หก เมตร ก็เป็นไมค์ที่เขาบอกยูทูบเบอร์ใช้กันค่อนข้างเยอะนะครับ ราคาก็เห็นกันตั้งแต่ประมาณ สองร้อย จนถึง สี่ห้าร้อย บาทกันเลยทีเดียว ก็เขาก็บอกว่ามีทั้งของแท้ของแท้ของแท้เทียมของก๊อปเกรด A อะไรต่างๆนานา นี่ก็เป็นคุณภาพเสียงจากไมค์ลาวาเลีย Boya บี วาย เอ็ม หนึ่ง นะครับ ก็มาสอนต่อว่า เอ๊ะ ถ้าเป็นไมค์แบบนี้แล้วเวลาเสียบไมค์ไปโดยตรงที่ Combo Jack ของโน้ตบุ๊กแล้วจะเกิดปัญหาว่าเราไม่ได้ยินเสียงจากโน้ตบุ๊กเลย ไม่ได้ยินเสียงตาทิพย์อย่างเงี้ย ถ้าผมกด Start Menu
Start Window Search Window Search Box E Backup and Sync
เนี่ย อันนี้ผมก็จะได้ยินนะครับ Start Menu Search Box Backup and Sync นะครับ เพราะผมมีสายตัว Y อ่า สายตัว Y ที่เป็นปลายที่เสียบเข้ากับโน้ตบุ๊กอ่ะ เป็นแบบ สาม ขีด เราเรียกว่า ที อาร์ อาร์ เอส นะครับผม แล้วก็ต่อออกมาปลายปลายทั้งสองฝั่งเป็นตัวเมียของ สามจุดห้า ฝั่งหนึ่งเป็นใช้สำหรับหูฟัง อีกฝั่งหนึ่งใช้สำหรับไมโครโฟนนะครับผม ก็ตรงนี้ก็จริงๆก็สามารถหาซื้อเขาเรียกว่าแจ็คแบบตัว Y เนาะที่จะออกมาเป็น หนึ่ง ออก สอง แต่ข้างหนึ่งเป็นหูฟังข้างหนึ่งเป็นไมโครโฟนนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมก็จะขออนุญาต เดี๋ยวจะเงียบอีกพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปตัวต่อไป อ่า เดี๋ยวขออนุญาตติดที่ปกเสื้อ อันนี้มาอยู่ที่ปกเสื้อแล้ว กับหูฟังที่มีอีกตัวหนึ่งในบ้าน อ่า หยิบมาได้แล้ว อ่า ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเสียงไปอยู่ เสียงเป็นไงมั่งนะครับผมกับ ตอนนี้เพื่อนๆต้องรอผมสักนิดแล้วแหละ เพราะว่าตอนตอนเตรียมมาเขาไม่เขาไม่พันกันเนี่ยเรื่องของหูฟังเรื่องของไมโครโฟนเนี่ย การเก็บเนี่ยคุณต้องเก็บดูแลรักษาดีๆนะ เพราะว่า เมื่ออะไรที่เป็นสายปุ๊บจะเกิดอะไรการเกิดอะไรขึ้นครับ มันมันพันกันจนเป็นแตงเมเลยอ่ะนะมันพันกันจนเป็นแตงเมเลยนะตอนนี้ ตอนนี้ที่ผมกำลังจะ test เป็นหูฟังของ Samsung อ่า Samsung ที่มากับในกล่องนะครับ ก็คือ Galaxy เอส เก้า เอส แปด อย่างเงี้ยครับผมอ่าตัวนั้นเป็นแบบหูฟัง in ear ที่มี small talk เดี๋ยวเราลองดูนะครับ ผมขออนุญาตดึงตัวอ่าดึงตัวโบย่าออกก่อนนะครับ จะเงียบแป๊บหนึ่งนะ
New notification from Realtek H D Audio Manager Information You just unplug a device from the audio jack จุด Windows
อ่าครับผม ตอนนี้มาไหมครับ ตอนนี้มาไหมนะครับ
Start Windows Backup and
อ่า มาครับผม start อ่า backup and sync มาปกติไหมครับเพื่อนๆ อันนี้คือเสียงจากหูฟังตัว small talk นะครับ ซึ่งหูฟัง small talk เนี่ยจะมีทั้งหมด สาม ขีด ซึ่งอ่าเมื่อมี สาม ขีดเราเรียกว่า ที อาร์ อาร์ เอส นะครับ ซึ่งสามารถที่จะใช้กับแจ็ค Combo Jack ของอ่าในส่วนของโน้ตบุ๊กได้ นอกจากใช้กับสมาร์ทโฟนได้แล้วก็ยังใช้กับโน้ตบุ๊กที่เป็นช่องแบบ Combo Jack ได้ อันนี้ก็เป็นเสียงนะครับจากหูฟังของ Samsung คุณลองพิจารณาดูว่า เอ๊ะ ถ้าคุณอยากที่จะบันทึกเสียงต่างๆ เนี่ย เอ๊ะ เราจะใช้อุปกรณ์อะไรที่เรามีอยู่ในบ้านเนี่ย มาบันทึกเสียงดูก็ลองฟังในแต่ละตัว ตรงนี้ผมยังไม่ได้มีการปรับตัว gain ของไมค์เลยนะ ไม่ได้ไปปรับเลเวลของไมค์ว่าสูงต่ำมากแค่ไหน อันนี้คือให้เขา default ตามที่เขาเป็นอยู่เลยนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมก็จะดูอีกตัวหนึ่งอ่าเดี๋ยวหาก่อนนะครับ อ่า อีกตัวหนึ่งเจอแล้ว อ่า อีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นไมค์ราคารู้สึกจะ ห้าสิบ บาทนะครับผม เป็นไมค์ที่ผมได้จาก ไม่ใช่ไมค์ครับ หูฟังแบบ small talk ที่ได้จากมาบุญครองครับผม ซึ่งคล้ายๆรูปร่างของอ่า EarPod ของ iOS ซึ่งผมไม่ได้มี EarPod ที่เป็นแบบ สามจุดห้า นะ ผมมีแต่แบบ Lightning ก็เลยมาทดสอบในนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวจะจะเงียบอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตเสียบเจ้าตัวนี้เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ลองไปฟังเสียงอีกตัวหนึ่งดูนะครับผม
New notification from Realtek H D Audio Manager
อ่า ตอนนี้ก็เสียบเจ้า อ่า เสียงเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ เสียงเข้าหรือเปล่าครับ ผมจะ test โดยการกด Windows M นะครับ
Desktop List Media
อ่ามาครับผม อ่า ตัวตัวนี้ก็จะเป็นหูฟัง Small Talk ที่มีแจ็คแบบ สาม ขีดเหมือนกันนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเสียงไมโครโฟนที่มาจากหูฟังราคา ห้าสิบ บาท หรือเปล่าเนี่ยผมจำไม่ได้ละ สี่สิบ หรือ ห้าสิบ บาทนะครับ ก็ ซื้อมาพักหนึ่งแล้วก็มีติด spare ไว้ที่บ้านหลาย ๆ แบบนะครับ บางทีใส่ตัวนี้แล้วเจ็บหูมาใส่ตัวนี้แต่คุณภาพของเอ่อเสียงของหูฟังเนี่ยก็แต่ละตัวก็ให้รูปแบบแตกต่างกันนะ แล้วไมโครโฟนก็คงจะให้แตกต่างกันด้วยเช่นกันนะครับผมไม่ทราบว่าเพื่อนๆฟังเจ้าตัวนี้แล้วเสียงออกมาเป็นยังไง ผมบอกผมจะไม่ไม่มีการตัดแต่งเลยแล้วกัน ให้ค่า default ของทุกตัวใช้งานแบบไหนก็แบบนั้น ซึ่งแต่ในความเป็นจริงเนี่ยเราเราเวลาเราใช้ตัวไหนแล้ว เราก็ต้องไปอัด test ดูก่อน แล้วก็ไปปรับเพิ่มลด gain ไมค์ดูอ่ะโอเคครับ อันนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวสุดท้ายที่มีให้ test วันนี้ test ไปก็คือมี Samson Go Mic มี Boya นะครับ มีไมโครโฟนของโน้ตบุ๊กแล้วก็หูฟังของหูฟัง Small Talk ของ Samsung และหูฟังไม่มียี่ห้อที่มาจากมาบุญครองนะครับ ก็ทั้งหมด ห้า แบบนะครับ ให้ได้ฟังกัน อ่ะก็ลองมาฟังกันต่อกันดีกว่าครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ที่จะเปลี่ยน
New notification from Realtek H D Audio Manager Information You just unplug a device from the audio jack จุด Window
อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเนาะตอนนี้อุปกรณ์เยอะมากจนผมผมเองต้องบอกว่า ตอนนี้กลับมาเป็นที่ Samson Go Mic แล้วนะครับ แต่ในมือผมเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหเวลาทำงานกับอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยที่มีสายค่อนข้างเยอะเนาะก็จะพันพัวและพัวพันกันเป็นแตงเมเลยครับผมอ่ะตอนนี้นะครับผมต้องกลับมาหาหูของอ่าไม่แน่ใจว่าเป็นของโอซากิหรืออาซากิหรือโอซากินะครับผมอ่าที่เป็นหูฟังธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับอ่ะปึ๊บตอนนี้ต้องเสียบหูฟังกลับคืนมานะครับอ่ะ
New notification from Realtek H D Audio Manager Information
อ่ะตอนนี้ก็ต่อกลับคืนมาแล้ว อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นนะครับ คือการเลือกซื้อไมโครโฟนเนี่ย เราคงต้องเลือกให้เหมาะว่าเราจะใช้ทำอะไร บางคนอยากใช้บันทึกในการทำสื่อการสอนเหมือนนายหมอคอม บางคนอยากที่จะใช้ร้องเพลง บางคนอยากที่จะใช้สตรีมเมอร์ บางคนอยากใช้ caster หรือบันทึกเสียงพูดต่างๆนะครับผม การเลือกไมโครโฟนให้เหมาะสมมันบางทียิ่งพวกเราที่เป็นคนตาบอดนะครับนายหมอคอมด้วย ภาพเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องรองเลย แต่เรื่องเสียงเนี่ยอาจจะต้องมาเป็นที่หนึ่งนะผมเองก็ตอนหลังๆก็เริ่มพยายามศึกษาเรื่องพวกนี้นะครับแต่ผมแต่เรื่องของงบประมาณนี่ก็เป็นสิ่งที่โอ้โหสำคัญเลือกมากมายเลย เพราะไมโครโฟนเนี่ยอย่างที่คุณได้ฟังไปผมไล่เรียงมาตั้งแต่ไมโครโฟนจากในตัวโน้ตบุ๊กเอง ซึ่งหลายคนก็บอกว่าคุณภาพอาจจะไม่ถูกอกถูกใจ พอมาเป็นไมโครโฟนแบบ small talk มันก็เสียงเป็นแบบหนึ่งนะ บางทีก็พอได้นะ ใช้ประชุมใช้อะไรได้ แต่พอมาบันทึกมันไม่โอเค แล้วก็พอมาเป็น small ไมโครโฟนแบบลาวาเลียอย่าง Boya ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ราคาขึ้นมาที่ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ห้าร้อย บาทเนี่ย หลายคนก็บอกพอจับต้องได้อ่ะก็อาจจะต้องมาศึกษาเรียนรู้ ถ้าคุณเอามาใช้กับในส่วนของโน้ตบุ๊กหรือ พี ซี ที่มีช่องไมโครโฟนกับช่อง headphone นะครับ คนละช่องกันมีสองช่องอยู่แล้ว อันนี้ก็ไม่ไม่มีปัญหาใดๆเลยใช้ได้เลยครับผม แต่ถ้ามีแบบช่องเดียวก็ต้องหาซื้อสายตัวตัว Y เนี่ยมาแยกออกนิดนึงเพื่อให้เราใช้กับโน้ตบุ๊กได้นะครับผม และตัวเลือกณปัจจุบันที่ง่ายและดีที่สุด ซึ่งตอนนี้ผมเองก็ต้องบอกว่าผมก็อยากจะเล่นอุปกรณ์เหล่านี้มากขึ้นนะ ก็คือคอนเดนเซอร์ไมค์นะครับ ไมโครโฟนแบบ ยู เอส บี นะครับผม ที่เป็นรูปแบบของคอนเดนเซอร์ที่เขาบอกรับเสียงได้โอเคเลยครับ ไวต่อการรับเสียง ซึ่งตัวที่ผมมีอยู่ตัวเดียวเลยนะในชีวิตเลยก็คือตัวนี้นะครับ เจ้า Samson Go Mic แต่ว่าตอนนี้จริงๆก็ดูหลายๆยี่ห้อไว้ ถ้าตัวที่เริ่มต้นหลายๆคนตอนนี้ก็พูดถึงกันก็คือ Maono เอ ยู พี อาร์ สี่หกหนึ่ง อ่ะ เอ ยู พี เอ็ม สี่หกหนึ่ง ที อาร์ อ่ะ ชื่อยาว Maono สี่หกหนึ่ง ที อาร์ แล้วกันครับ เรียกสั้นๆ อันนี้ก็อยู่ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบถึงแปดร้อยเก้าสิบ บาท ก็เป็นไมค์แบบ อ่า cardioid ที่มีรับเสียงข้างเดียวแบบด้านเดียวแบบเริ่มต้นที่เอาไว้พูดบันทึกสิ่งต่างๆ ร้องเพลงร้องเพลงก็ได้นะครับผม ที่เป็นไมค์แบบ ยู เอส บี นะครับผม ต่อมาก็ขยับขึ้นไปอาจจะไปดูพวก Nubwo อ่า Nubwo นะครับผม รุ่น Cypher อ่า เก้าสิบหก กิโลเฮิรตซ์กันเลย ก็ สองพัน ต้นๆก็มีหรือเจ้า Samson Go Mic หรือ Samson ยู เอส ดี ก็ได้นะครับผมก็ราคาก็อยู่ สองพัน สามพัน เหมือนกัน หรือขยับไปที่ Audio Technica อ่า ก็ประมาณ สามพัน กว่าบาท ขยับไปไกลๆเลย อ่า ไปถึงในส่วนของ HyperX Podcast Blue Yeti Rode โอ้โห จริงๆ ไมโครโฟนที่แพงๆเนี่ยมีไปถึงหลักหลายหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น ที่ผมไปดูรีวิว แต่ก็หลายคนก็อาจจะเริ่มเริ่มต้นกันอ่าอย่าง Oker ก็มีนะ Oker Nubwo หรืออะไรอย่างเงี้ย Oker ก็ประมาณไม่ถึงพัน พันต้นๆ ก็มีไมโครโฟนแบบคอนเดนเซอร์กันเหมือนกัน ซึ่งอันนี้ก็ต้องลองเลือกสรรกันดู ลองไปฟังรีวิวใน YouTube ว่าคุณชอบสไตล์ไหน ชอบแบบใสๆ ชอบแบบมีมีมวลแบบเบสมา อันนี้ก็ต้องลองกันดูนะครับ วันนี้ผมนายหมอคอมสิทธิโชคก็ลองนำเอาข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับ มาทดสอบให้ฟังกันว่าถ้าเราจะลองบันทึกเสียงเนี่ยไมโครโฟนเป็นสิ่งที่สำคัญ และบางครั้งเราบันทึกจากตัวโน้ตบุ๊กเอง หรือบันทึกจาก Small Talk เอง ถ้าลองเรียนรู้และศึกษานะครับ ขยับให้ขึ้นมาสักนิดนึงเป็นไมค์ลาวาเลีย ขยับขึ้นมาสักนิดนึงนะครับ เป็นไมค์แบบคอนเดนเซอร์แบบ ยู เอส บี จริงๆของ Saramonic ก็มีนะ ที่เป็นแบบ ยู เอส บี เลยครับ เสียบ ยู เอส บี ตัวเดียวแล้วเป็นไมค์ออกมาเหน็บเหน็บปกเสื้อเนี่ย ก็พันต้นๆอีกว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่เขาต้องบอกว่าโอ้ต้อง gain ต่ำๆเลย gain สัก ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า พอ เพราะถ้า gain ถึงร้อยเนี่ยเสียงแตกมากเลย แต่ว่าต้องบอกว่าโอ้ถ้าอย่างนั้นตั้งไกลๆก็คงจะรับชัดแจ๋วเลยอย่างนั้นทีเดียว ก็ต้องบอกว่าผมก็ มีเพื่อนที่ใช้หลายๆยี่ห้อนะครับผมก็ได้ฟังแล้วก็รู้สึกว่าอืม ยังไม่เคยได้ฟังตัวแพงๆหรืออยากฟังตัวแพงๆเหมือนกันว่ามันออกมาเป็นเสียงยังไงตอนนี้ก็ เริ่มต้นกันง่ายๆนะเพื่อนๆกับสิ่งที่เรามีอยู่ลองเอามาเสียบดูว่า มันให้เสียงดีไม่ดีอย่างไรก็ติดตามกันได้ครับกับบริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus นะครับผม ติดต่อผมก็จันทร์ถึงศุกร์ สิบโมงเช้าถึงเที่ยงหรืออยากเสนอแนะอะไรก็ได้นะครับผมรวมถึง ช่องทางในการ ให้ความรู้นะครับไม่ว่าจะเป็นสายด่วนหนึ่งสี่หนึ่งสี่ช่องทางในส่วนของแอปพลิเคชัน Tap to Read ทั้งบน iOS Android และ ดับเบิลยู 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 ดอท แท็บ ทู รีด ดอท คอม รวมถึง หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus คำค้นหาที่ท่านสามารถค้นหาช่อง YouTube Channel และแฟนเพจ Facebook นะครับผม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus นะครับและฝากช่องของผมไว้ด้วยหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่ผิดพลาดประการใดไปวันนี้ให้ข้อมูล ผิดยังไงนะครับใครที่มีความรู้ ด้านด้านเสียงเนี่ยมากกว่าผมให้ข้อมูลผมได้นะก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมเพราะว่าผมเองก็ต้องบอกว่าฟังเข้ามาแล้วก็มาทดสอบทดลองแล้วก็ ให้เพื่อนๆได้ฟังกันว่าวันนี้มีห้ารูปแบบของเสียงที่ input เข้าไปคุณฟังแล้วเป็นอย่างไร คอมเมนต์กันได้ครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผม